มีภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนชั่วริษยา แม้นมีเกลือหนึ่งน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เราอาจจะเคยได้ยินภาษิตเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสนใจใส่ใจในการคบค้าผู้คนบนโลกใบนี้ด้วยสติ เพราะโลกยุคใหม่นี้เต็มไปด้วยความสับสนและวุ่นวายเยอะแยะมากมายก่ายกองที่เราต้องใช้สติปัญญามากไปกว่าเก่าที่เรามี ดังนั้นแล้วไม่มีอะไรที่โชคดีไปกว่าการที่ได้เจอคนที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง นั่นหมายถึงว่าเรามีความโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยกัลยาณมิตรที่ดีต่อเรา และเราก็ดีต่อกัลยาณมิตร อย่าลืมว่า ดอกไม้บานเองเมื่อถึงเวลาความดีที่สั่งสมมาเมื่อถึงเวลาก็ส่งผลเอง จงจำไว้อย่างนี้แล้วใช้จิตพิจารณาตัวเราในการดำเนินชีวิตด้วยสติของเราเอง